โอเค แล้วก็วันนี้หลังจากเคลียร์ด่านทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เวลาท้าทายตัวเองหน่อยครับ กับการเล่นในโหมดนะครับ ซึ่งก็คือโหมด Survival หรือว่าโหมดที่ต้องรับมือกับพวกเอเลี่ยนเป็น wave นะครับ แล้วก็หลังจากฟาร์มมาระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้สายที่มีเลเวลสูงที่สุดของผมก็คือ Technician นะครับ สายตั้งป้อม โอเค มาดูซิ เราจะรอดไปได้ถึงขั้นไหน มาดูกันเลย โอเค ได้เวลาลุย โอ้ย
Fire team, we got a salvage job happening in a nearby sector.
กว่าจะหาห้องได้แทบตาย
Our job is to lure the Xenos away from that engineering team.
เดี๋ยวนะ คุ้มกันพื้นที่ยังไงดีวะเนี่ย
We've prepped a defensive position for you. When you're ready to start, hit the control for the air shafts.
อ้าวนี่ตรงนี้ วางไว้เลย เราป้อมปืนไฟมา อะไรแล้วนั่น อะไรวะเนี่ย กล่องพยาบาล ตรงนี้มีอะไรกัน เอเลี่ยนมันชอบโผล่มาแถวนี้ประจำ ดูก่อนแล้วกัน มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ไปเถอะ โหมดนี้ง่ายๆ คือเราเอาตัวรอดให้ได้นานประมาณ10เวฟเป็นอย่างน้อยอะนะ โอเค แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็รอว่าพวกมันจะมาทางไหน เพื่อนเราเฝ้าทางซ้าย เราเฝ้าทางขวา โอเค อันนี้เดือดแน่ๆ ไหนวะ มาละ โอเค นี่น่าจะพอช่วยอะไรได้มั่งอะนะ เพื่อนเราใช้ปืนไฟเหรอ Demolisher สายปืนไฟ เดี๋ยวละ นี่เผาเลย ป้อมปืนแล้วก็ดักรออยู่ตรงนี้เหมือนกัน นั่นมาละ เผาเลย เผาเลย โอเค ผ่านเว็บแรกมาได้
They're looking for another way in.
ยังไม่มีรอยขีดข่วนตอนนี้ โอเค เปลี่ยนปืนเป็นลูกซอง ลูกซองจิ๋ว เอาละพร้อม ทีนี้แค่รอ โอเค ได้ไหนได้ไหน
Aid kit over here.
มาทางนั้น โอเค อยู่นี่ไว้ แล้วเราก็รอตรงนี้ นี่ นี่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  โอเค ไป เฮ้ย Spitter เหรอ โอ้ย เหลือไอ้ตัวนี้ชิบหายเลย ลบ โอเค ป้อมเราช่วยยิง
Incoming target.
นั่นน่ะ
Incoming there.
นี่ โอเค แม่งก็จะโผล่ออกมา
Pull up your socks, huh? They'll be back. See the equipment cabinet in the corner? You can access that to requisition supplies.
ไป
You'll get requisition credits after each attack. Choose careful.
เรามีเครดิต 150 เครดิต
You gotta make that shit last.
น่ายังซื้ออะไรไม่ค่อยได้
Get ready. More on the way.
เวฟ3ละ กระสุนพร้อมไหม อะไรวะ เฮ้ย มานี่ ไว้เพื่อนเรา นี่ ไปแล้วยิง นี่ ป้อมปืนไฟก็มีหน้าที่เอาไว้กันไว้ไอ้พวกล้วงหลังเนี่ยแหละ เรามีหน้าที่ระวังหลังให้เพื่อนเรา โอ้มาได้ยัง โอเค ป้องกันการล้วงหลังได้ดีเลยปืนพ่นไฟเนี่ย นี่สาดเข้าไป นี่ยิงเลย เผา เผาเลยไม่ใช่เบอร์เซอร์นี่ ปืนนี่สาดได้ง่ายๆเลยรัวเร็วๆไปเติมกระสุน
Port's clear, for now.
Grabbing ammo.
นี่ก็มา ป้อมปืนพ่นไฟเนี่ยแหละป้องกันได้ดี อยู่ใกล้ๆนี่ยิ่งแจ่มเลย เอาเรียง ดังนั้น เอานี่ไป โอเค สกัดตรงนี้ไว้ ให้มันมาช้าลงนิดนึง มาระยะประชิดละทีนี้ก็ยิงเลย เอาลูกซองเนี่ยยิง นี่ไป อยู่ไหน โอ้ Spitter อยู่นั่น ถอยมาใกล้ๆป้อมปืนไฟเว้ยเร็วๆ นี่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  ยิงโอเคเรียบร้อย เติมเลือด แล้วก็ เปลี่ยนปืน นี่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  โอเค
Don't forget about the supply cabinet.
ดีไปเลย เราก็รู้สึกว่าซื้อของได้ตรงนี้ ซื้อไม่ค่อยได้ ต้องการป้อมดีๆ ช่างมันไม่ต้อง เตรียมตัวพร้อมเลย โหลดกระสุน อยู่ไหนวะ เนี่ยมาด้านนั้น เอานี่ กลับไปก่อน มาซ้ายมาขวาดีดูให้ดีๆ นี่ เราไม่ต้องไปบู๊มากเรามีหน้าที่สนับสนุนเพื่อน เอานี่ไป มันมีตัวใหญ่มาละเฮ้ย โอเคเก็บป้อม โอ้ย เอานี่ไป เผา เฮ้ย มาละ เฮ้ย ไหนของพวกมึงวะนี่แน่ แย่แล้วช่วยหน่อยเว้ยเร็ว เอ้ยโอเคถอย หลบละ โอเคตายละ นี่นี่นี่โอเคไป
I'll get those back.
อ๋อเฮ้ยเอ้ยโหยิงมาเลย เผามัน ไป
Patch up while you got time.
อ่ะโอเค
Grabbing ammo.
เก็บยาไว้ จากนั้นก็
Don't worry, it's just a flesh wound.
ยิงตรงนี้ ไป
Sentry's ready to go.
แล้วทีนี้ก็โหลดกระสุน อ่ะเปลี่ยนปืน เวฟ6ละ มาด้านนั้น เอาฟ้าแล้วมึงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ยิง ยิงนี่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  ขึ้นเอาไว้ยิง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  นี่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  โอเค ไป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 โอเค คุ้มกันด้วย ไป นี่เร็ว ป้อมปืนตัวนี้มีหน้าที่กันการล้วงหลังอย่างเดียวอะ เดี๋ยว เปลี่ยนจุดดีกว่าว่ะ จุดนี้ต่อไปไม่ดีแน่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วเร็วถอยมา มาเร็วยิงยิงยิง นี่นี่ตายเออตายตาย อ่ะไม่ต้องเล็งแล้วยิงมั่วไปเลยเอามั่วไปเลย มั่วยังไงก็โดน โอเค
Rebuild your defenses.
น่าจะพอแล้วมั้ง กระสุนพร้อม เดี๋ยว อ่ะ เพิ่มโดรน ไหนวะ ไป โอเคทำให้ยิงแม่นขึ้นนิดนึงอะ โอ้แล้วเพื่อนเรานี่ก็แบบสดเหลือเกิน Demolisher มันขึ้นชื่อเรื่องทำลายล้างอยู่แล้วนี่ มาแล้ว แบบนี้มันต้องอย่างนี้เลย โอ้โหกวาดทีเดียวเรียบเลยเพื่อนเรา มาแล้ว นี่มาเลย หัวพ่อมาแล้ว เอานี่อีกนิดนึง ไปนี่ยิงยิง เอา มันไปล่อหุ่นอัลฟาเราแล้ว เอาโอ้มาอีกตัวหนึ่ง เก็บกดมันอยู่ด้วย นี่ โอเค ป้อมปืนเราเผาอย่างเรียบเลย โอเคไปไปไป
They're regrouping.
เติมกระสุน เดี๋ยวซื้อของ อันนี้แหละ เอาของแรงๆเอาไว้ก่อน เดี๋ยวนะ C ไปละเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังพอไหวอยู่ อยู่นั่น โอเคเราระวังหลังให้ ออกไปก่อน เอ้าไป เราคอยระวังหลังให้เพื่อนเรา สเตลเหรอมึง โอเค ข้างหน้าฝากด้วย โอเค ตัวพ่อมาแล้ว เดี๋ยวไป เปลี่ยนปืนแล้วยิงระยะประชิดกับมันเลย ทำศึกกับประชิดตัวกับมันเลย ยิงยิงยิง บวกกับมันในระยะประชิดนี่แหละ โอ้ยไปโอเคขอบใจ ป้อมเราช่วยได้เยอะเลย โอ้ย นี่เอาสกัดมันไว้ นี่ไป นี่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  หลบเร็ว นี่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  ไป โอเค มันเล่นไอ้นี่ของเราละ โอ้ย สเปรเตอร์เหรออยู่นั่น
We got incoming.
นี่ถล่มเลย อ้าวตรงนี้ วางไว้
Ready to go.
โผล่มาก็ยิงเลย เอาละ
Pendejos don't know when to quit.
Don't worry, it's just a flesh wound.
แล้วก็ วาง
Gun ready.
เวฟ9แล้ว เรามี600นัด มีกล่องยาแถวนี้ไหมเนี่ย ไม่มีเว้ยเราอยู่แนวหลังดีกว่า ตรงนี้อ่ะ จัดไปก่อน นี่ทำให้มันช้าลงนิดนึง เหมือนตัวพ่อจะมาเอาวางนี่ก่อนเลยเอา แล้วนี่ นี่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  โอเคพัง เดี๋ยวไม่เหรอ ตายได้ยังวะ เสียงมันยังไม่จบ มาเนี่ยอยู่ไหนวะโอ๊ย ใกล้ๆเลย โอเคเพื่อนเรายิงตรงนั้นอยู่ส่วนเราอยู่ตรงนี้ไว้ นี่ เอาละ ยิง เดี๋ยว เฮ้ย
Hey, check this.
นี่ แล้วก็นี่
Grabbing it.
ไปเร็ว โอ้ยอุ้ย มาด้านข้างด้วย มาสองตัวเลย ลบ หลบเร็ว เผาเลย ใกล้ๆหน่อยเร็ว โอ้โหมาช่วยกันหน่อยเร็ว ไม่มีแล้วเหรอเนี่ยคนช่วยเนี่ย โอเค
Catching up.
เอาละพร้อม ทีนี้ก็ ตั้งป้อมใหม่เดี๋ยวพังเดี๋ยวยุ่งเอาอีก แล้วก็เพิ่ม ไปถอย มาอีกแล้ว เอานี่ไปกิน ช้าลงหน่อย โอ้โหแล้วมึงจะซ่อมตัวเองทำไมตอนเนี้ย หน้าสิวหน้าขวานนะเว้ย รู้สึกว่างานนี้เรื่องยุ่งเลยวะเนี่ยเอามา ช่วยทำมาหาแดงนะเว้ยเร็วๆไปไปไป เอามานี่ ตั้งป้อม
Ready to go.
ไป
Rearming.
โอเค พร้อม
You're clear.
มีกี่เวฟวะเนี่ย
Grabbing ammo.
ปืนจะไม่แรงพอ90 นัด โอ้ยงานนี้เจ็บแน่ๆ เวฟ10ละ เอาละไป Bruiser ตรงนั้น เรายิง Bruiser ตรงนี้ โอเค ยิง ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ไป ตรงนี้ยิง นั่นไงเห็นละชัดแจ๋วเลย ตัวพ่อมา เปลี่ยน ยิง นี่ยิง เผาโอเคเรียบร้อยตาย นี่ เปลี่ยนปืน ตัวพ่อมาอุ้ยหลบก่อน โอ้ยตัวนี้มาแล้ว นี่ เผาเลย นี่ โอ้ยโอ้ยลบ ป้อมใกล้พังแล้ว ซ่อมก่อน วิธีการก็คือเก็บแล้วก็ตั้งใหม่ เลือดจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ โอ้ย โดนยิงก็ให้ละ เผาเลย ปืนพ่นไฟ2กระบอกเว้ย นี่ เว้นละ โอ้ยโอ้ย เล่นข้างหน้าเลยเหรอ มาอีกแล้ว นี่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  นี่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  โอเค กระสุนหมดแล้ว
Rearming.
ยิงกันต่อเว้ย สาดไปเรื่อยอ่ะ
Great distraction, fire team. Our engineer's finished. Looks like there's another team heading in. You did your part, but if you want to keep going, it would help.
โอเค ต่อเลยไหม
Nice work out there, Marines. Get your ass back to the dropship.
เอาละ โอ้ย สรุป10เวฟ โอเค ปืนปลดล็อกขั้น4ละ เอาละไปกลับฐาน